รายการคุยคุยข่าวซึ่งออกอากาศระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี คือจุดเริ่มต้นข้อพิพาทระหว่างบริษัทอสมท จำกัดมหาชน กับบริษัทไร่ส้มจำกัดของนายสรยุทธสุทัศนจินดา พิธีกรข่าว อสมททำสัญญาร่วมดำเนินรายการคุยคุยข่าวกับบริษัทไร่ส้มเป็นสองสัญญา คือสัญญาที่ออกอากาศช่วงคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์และสัญญาช่วงกลางวัน วันเสาร์และวันอาทิตย์ ทั้งสองสัญญา อสมทได้แบ่งเวลาโฆษณาให้บริษัทไร่ส้มรวม เจ็ด นาทีครึ่ง แต่มีเงื่อนไขว่าบริษัทไร่ส้มมีโฆษณาเกิน จะต้องแจ้งและชำระเงินค่าโฆษณานั้นให้อสมท ซึ่งจะได้ส่วนลดค่าโฆษณาตามที่ตกลงกันไว้ ตั้งแต่ร่วมผลิตรายการบริษัทไร่ส้มแจ้งมีโฆษณาเกินเพียงเดือนเดียว คือเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และได้ชำระเงินกว่า ห้าแสน บาทกับอสมท ซึ่งอสมทได้มีส่วนลดค่าโฆษณา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เป็นปัญหาระหว่างเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมระยะเวลา หนึ่ง ปี เก้า เดือนบริษัทไร่ส้มมีโฆษณาเกินมาตลอด แต่ไม่แจ้งและไม่ชำระเงินส่วนเกินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท จนเมื่ออสมทตรวจสอบย้อนหลังพบ จึงทวงถามให้บริษัทไร่ส้มชำระโฆษณาส่วนเกิน และบริษัทไร่ส้มมีเจตนาไม่สุจริต คือไม่แจ้งโฆษณาส่วนเกินต่ออสมท ซึ่งเป็นคู่สัญญา อสมทจึงไม่ให้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่บริษัทไร่ส้ม
ในตอนที่เราตรวจเจอ โฆษณาส่วนเกินของบริษัทไร่ส้มเนี่ยต้องบอกว่ามันมีโฆษณาส่วนเกินที่เราตรวจเจอทั้งหมดเนี่ยปีกว่าๆจากเดือนเมษาปีสี่แปด มาจนถึงประมาณเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสี่เก้า นะฮะปรากฏว่า ไร่ส้มเขา มีการลงโฆษณาเกินโดยไม่แจ้งทางอสมทเลย นะฮะอย่างที่ที่บอกนะฮะแล้วก็เราก็พบว่าในการที่ ลงโฆษณาส่วนเกินที่ว่าเนี่ย มันมีการกระทำที่ไม่ชอบ นะครับดังที่ปปช.เขาชี้มูลไปแล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ เราก็เลยเรียกเก็บ ในอัตราเต็มจำนวนไม่มีส่วนลดเราเรียกเก็บจากบริษัทไร่ส้มมานะครับก็ด้วยเหตุผลเรื่องการกระทำโดยมิชอบนี่แหละครับ
บริษัทไร่ส้มฟ้องศาลปกครองให้อสมทคืนเงินส่วนลดค่าโฆษณาส่วนเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่บริษัทไร่ส้มเป็นเงิน ห้าสิบห้า ล้านบาท ศาลปกครองพิพากษาเมื่อวานให้อสมทคืนเงินดังกล่าวพร้อมดอกเบี้ยรวม ห้าสิบห้า ล้านบาท ซึ่งผู้บริหารอสมทจะขออุทธรณ์คดีต่อศาลปกครองสูงสุดโดยยืนยันในเมื่อบริษัทไร่ส้มมีเจตนาไม่สุจริตโดยการไม่แจ้งว่ามีโฆษณาเกินเป็นเวลานานเกือบสองปีก็เป็นสิทธิที่อสมทจะไม่ให้ส่วนลดค่าโฆษณาที่เกินนั้น
Process ที่เขาทำมามันไม่ถูก ก็คือสิ่งที่เขา เพิกเฉยมาโดยตลอดคือโฆษณาส่วนเกินเลยนะเนี่ย คือแทนที่จะต้อง จ่ายเงินตามเวลาถูกไหม เขาก็ไม่จ่ายต้องเราต้องไปทวง ต้องมีหนังสือไปทวงก็ถึงจะมาจ่าย อะไรเงี้ยซึ่งในประเด็นเหล่านี้ พอมีปัญหากันแล้วเนี่ย เขาจะมาขอคืนในส่วนนี้เราก็มองว่าสิ่งที่เขาดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ไม่เป็นไปตามข้อตกลง
แม้ศาลปกครองจะพิพากษาให้อสมทคืนเงินส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าโฆษณาเกินแก่บริษัทไร่ส้ม แต่ยังมีความเห็นแย้งของตุลาการเสียงข้างน้อยที่เห็นว่าบริษัทไร่ส้มไม่มีสิทธิ์ได้รับส่วนลดค่าโฆษณาเกิน เพราะบริษัทไร่ส้มไม่เคยแสดงความจำนงเพื่อที่จะชำระค่าโฆษณาส่วนเกินแก่อสมท แต่ต้องยอมชำระเงินส่วนนี้ให้อสมท เพราะถูกตรวจสอบพบเสียก่อน ทีมข่าวเฉพาะกิจสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน